แต่ว่าครั้งนี้คุณพ่อวิดีโอคอลมาค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ให้ดูโทรศัพท์หาลูกนะ พ่อเนี่ยวิดีโอคอลหาลูก แล้วก็มีแม่อยู่ข้างๆด้วย แล้วก็บอกกับลูกว่าจะกลับบ้านวันไหนอะลูกก็บอกสักวันที่สองที่สามอะพ่อ พ่อบอกว่าถ้ากลับมาวันนั้นมึงก็มารับศพแม่เลยก็แล้วกัน หลังจากนั้นเอาน้ำมันก๊าซราดแม่ แล้วจุดไฟเผาใส่วิดีโอคอลให้ลูกที่อยู่ปลายสายได้ดูค่ะ โอ้โห คือตอนที่มันเกิดเหตุการณ์อ่ะ เธอตกใจแล้วไม่ได้บันทึกภาพหน้าจอเอาไว้อ่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเธอรีบเลยค่ะ รีบโทรศัพท์บอกญาติโทรแจ้งตำรวจ แล้วก็เรียกกู้ภัยให้เข้ามาช่วยคุณแม่ที่อยู่ในบ้านก่อนนะคะ แต่พอมาถึงร่างของคุณแม่พนาวันศรียอดในวัย สี่สิบเจ็ด ปี โดนเผาเกรียมไปหมดทั้งตัวแล้วค่ะคุณผู้ชม
อืม
แล้วคนที่ทำไม่ใช่ใครที่ไหนเลยอ่ะ พ่อ ก็ผัวของแม่เนี่ยคุณผู้ชม
เออ
พ่อบุญรถประจิมนอกอายุ สี่สิบแปด ปี ที่เป็นคนก่อเหตุต่อหน้าลูกสาวผ่านวิดีโอคอลนะคะ น้องโบในวัย ยี่สิบหก ปีเป็นลูกสาว เธอเล่าว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันมาจากพ่อวิดีโอคอลแล้วก็ให้แม่เอาเอาสภาพแม่เนี่ยให้ดูว่าแม่นั่งอยู่หน้าบ้าน แล้วแม่ก็บอกว่าพ่อไม่รู้ไปโกรธอะไรมาจากไหนอ่ะพ่อบอกว่าจะฆ่าแม่ให้ตายแล้วแม่ก็ส่งโทรศัพท์ต่อให้พ่อ พ่อก็ถามว่าเธอน่ะจะกลับเมื่อไหร่ จะกลับวันไหน พอบอกไปว่าสักสองสามนะพ่อนะ เท่านั้นแหละคุณผู้ชม พ่อพูดคำว่างั้นมึงก็มารอรับศพแม่ไปได้เลย แล้วก็ทะเลาะกันต่อเอาน้ำมันมาราด แล้วจุดไฟเผาเนี่ยท่วมโทรศัพท์ เธอทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ กว่าที่รถพยาบาลจะมาช่วย ปรากฏว่าคุณแม่ก็เสียชีวิตแล้วอ่ะ
แล้วแกก็เอาน้ำมัน ราดแม่แล้วแม่ก็ลุกขึ้นมา ผลักพ่อออกแล้วก็ไฟอ่ะบึ้มเลย แกตั้งใจค่ะ ถ้าไม่เตรียมถ้าถ้าถ้าแกไม่คิดว่าจะทำแกไม่มีน้ำมันแล้วก็ไม่มีไฟแช็กพร้อม ทะเลาะพ่อนะเคยตีแม่ปางตายมาแล้วครั้งหนึ่ง อยากถามพ่อว่าขอแค่วันเดียวนะไหมพ่อไม่รอ ถ้าเกิดว่าพ่อจะเอาหลังเนี้ยหรือเอาที่อ่ะ ไม่แม่ไม่พี่อยู่อ่ะหนูก็จะให้ไปอยู่บ้านแฟน หนูไม่อยู่หนูไม่เอาหนู แต่แกน่ะไม่รอหนู แกไม่ฟังด้วยแกตั้งไว้แล้วแกก็ ไม่สนแล้วมันหนูพูด
โหดรายวันค่ะ ช่วยด้วยประเทศไทย เศร้าสลดหดหู่หัวใจเหลือเกิน ช่วยกันดูแลตรงนี้ดีไหมคะ ช่วยกันดูแลสุขภาพจิตใจของประชาชน ช่วยกันทำอะไรก็ได้ค่ะ เพื่อ ให้ พลเมืองไทยเนี่ยอยู่กันอย่าง มีสุขภาพจิตที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ ด้วยวิธีใดก็แล้วแต่นะคะหน่วยงานใด ก็แล้วแต่ที่มีหน้าที่ที่จะต้องดูแล ค่ะ ช่วยกันตรงนี้ดีกว่านะคะเพราะมันไม่ใช่ เรื่องสองเรื่องหรือเคสสองเคสอะไรนะมันเกิดขึ้นทุกวัน วันละหลายๆรอบด้วยซ้ำไป นะคะที่นี่ประเทศไทยเศร้าใจที่สุดค่ะ ช่วยด้วยนะคะช่วยด้วยประเทศไทยนะคะช่วยกัน ทำอะไรก็ได้ ให้ผู้คน อยู่กันอย่างมีความสุข นะไม่รู้จะวิธีไหนพี่กรินเองก็จนปัญญาก็ได้แต่พูดในช่องของตัวเองอ่าเพื่อ ลดลดลงค่ะอุณหภูมิที่มันมันมีความขุ่นเคืองโกรธแค้นหรืออะไรก็แล้วแต่ มันต้องลดลงด้วยการใช้สติ แล้วก็ ใช้วิธีการ ใจร่มๆแล้วก็พูดคุยกัน เคลียร์กัน ถ้าไม่รักกันแล้วโกรธเคืองอะไรกันก็แค่หันหลังให้กันแล้วก็เดินจากไปต่างคนก็ต่างไปใช้ชีวิตของตัวเองก็เท่านั้นทำไมจะต้องโกรธแค้นขุ่นเคืองอะไรกันถึงขั้นโหดร้ายได้ขนาดนี้แบบนี้ใช่ไหมที่ควรที่จะต้องประณาม นะคะหันหน้าไปช่วยกันทำให้ สังคมมันน่าอยู่ดีกว่า ดีกว่าที่จะมา ทำร้ายกันแล้วก็ไล่ล่ากัน กับคนที่ บริสุทธิ์สุจริตชน นะคะ เท่ไม่เท่ไม่ทราบแต่ที่เท่ที่สุดคือ ช่วยเหลือสังคมให้มีสุขภาพจิตใจให้ดีขึ้นโดยวิธีใดวิธีหนึ่งก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละหน่วยงาน ของรัฐที่จะช่วยกันและประชาชนทุกคนที่อยู่ร่วมกันในสังคมนี้ก็ต้องช่วยกัน รักษาน้ำใจรักษาจิตใจซึ่งกันและกันเอาไว้ ให้ดีที่สุดให้มากที่สุดไม่ทำร้ายกัน ไม่ห้ำหั่นไม่กลั่นแกล้งนะคะ ไม่ ไม่ทำอะไรก็ได้ที่จะข่มเหงหรือรังแกกันจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่เศร้าสลดขึ้นได้ อย่างน่าใจหายนะคะ ฝากไว้แค่นี้ค่ะสังคมวันนี้โหดรายวันช่วยด้วยประเทศไทยขอบคุณมากนะคะ ช่อง กรินอันล็อกเลขมงคลค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้และทุกครั้งที่เกิดเหตุเศร้าสลด สะเทือนขวัญ ขอแสดงความเสียใจ อย่างยิ่งค่ะ